เห็นไหม
ให้ปลาครับมันกินหน่อย
เห็นไหมเห็นไหม
เออเดี๋ยวมันก็ได้ใส่ปากมันเลย
โอ้ยตัวใหญ่ไหมตัวใหญ่ไหมตัวใหญ่ไหม
พ่อพ่อพ่อก่อน
ตัวใหญ่ไหมตัวใหญ่ไหมจระเข้จระเข้
นั่นนั่นน่ะเอาไปเห็นไหม
มาแล้วสามสี่ตัวนะเห็นไหมเนี่ยตรงนี้แหละปุ้มตู้ให้ตรงนี้แหละแล้วแล้วมันปีนไม้แล้วเราจะ
น้องนิดนึงน้องนิดนึงนี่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 เห็นไหม
ดูดูเลยนะ
ไม่เหรอ โอ้ใจเอาน้อง
ให้น้อง
นี่นี่
นิดนึงลูก
นี่นะนะ
โอ้โหตาตั้งมันดึกมากเลย
ถือถือมันโยกมานี้เลยหัว
อ่ะปังปังปังเอาปัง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 เอา
โอ้หัวเข้เลย
โอเค
เอาให้เลย
โอ้
เอาเลย
ไว้นี่
หลักอาการตกใจไหมแล้ว
ให้ให้ นี่ ตัว อันนี้มันเป็นอาหารปลาธัญพืช
เอาใส่ใส่เลย
ปื้ม
เอา
ใส่ปาก
ลอยเหมือนเมื่อกี้ดิ
เอาไว้ตรงนี้ไว้ตรงนี้เอาไว้ตรงนี้เพิ่ม
ปื้มลอยเหมือนเมื่อกี้เหมือนเมื่อกี้
เวลาเวลามันปีนไม้แล้วเราเห็นตัวมันชัด
มันไม่ใช่เกลือ อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
เอานี่นี่นี่ก่อนนี่เอาหย่อนสวนตาต้นไหนนี่
ฟังให้เยอะๆหน่อย
โอ้โหมัน
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อยู่เรื่องนี้
โอ้โหโอ้โห โอ้โห ปังปังปังทำไมตัวใหญ่จัง
จุน
โยนไปเลยโยนไปเลย
โอ้ยโอ้ยทำไมตัวใหญ่อย่างนี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันกระโดดดิ
ฝั่งโน้นเร็ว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 ฝั่งโน้นเร็วป้าปุยป้าปุย
จุน
โอ้โหโอ้โห
ถ่ายถ่ายถ่ายคลิปอยู่ป้าปุยถ่ายคลิปอยู่ให้เราให้เรา
โอ้โห
โอ้ตัวใหญ่เพิ่มดูตัวใหญ่ดิ
โอ้โหอุ้ยอุ้ยปุ้มนั่นมันยักษ์หรือเปล่า
เดี๋ยวเสียง
นั่นมันช้างเหรอโอ้ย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 แม่แม่อยากกินน้ำแม่อยากกินน้ำนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
น้ำมันสกปรกนะย่า
เห็นไหมเห็นไหม
ปังปังให้ให้ให้เร็วให้เร็วให้เร็ว
โอ้ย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 มันสุดยอดเลย
เออ
เฮ้ยนี่มันช้างเปล่าวะ
หมดยัง
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยแม่แม่แม่จับมันจับมัน
ฟัง
โอ้ย
อุ้ยแม่
พอพอ
แม่จับไอ้ตัวนี้แม่จับไอ้ตัวนี้
เห็นไหมเห็นไหม
อนาคอนด้าพวกเนี่ย
เฮ้ย อุ้ยนี่มันช้างเปล่าวะ
นี่ตัวโคตรใหญ่อะ
เฮ้ยมันช้างเปล่าวะ
เพราะว่างูเหลือมเนื้อเหรอเนี่ย
ตัวโคตรใหญ่อะ
เฮ้ยปื้มนี่มันปลาเหลืออะไรกันแน่เนี่ย
เหมือนงูเหลือมเลย
เอาก็ปลาดุกไง
อุ้ยน่ากลัวมากอุ้ยอุ้ยทำไมตัวใหญ่จังอะปัง
บอกแล้ว
โอ้ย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 ตัวใหญ่โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ฝั่งนี้โคตรเท่
จ๋า
ดูดิดูดิดูดิ
เอ้ยตัวนี้
เอาอีกเหรออีกเห
ดูดิ
นี่ไหม
รอ
เอาอีกพี่เปิ้มพี่เปิ้มให้ปังหน่อยพี่เปิ้มให้ปังหน่อย
ให้ปังให้ปังหน่อยให้ปังหน่อยให้ปังหน่อย
ตัวใหญ่จริง
เออพี่พี่เพิ่มเทใส่มือบัตรหน่อย
นี่ถ้าเกิดปล่อยลงคลองหมดกินหมด
อีกอีกนิดนึง
ตัวใหญ่ขนาดเนี้ย
อีกนิด
นี่เขาหมายถึงว่าชาวบ้านเอามาปล่อยหรือว่าโครงการเขาปล่อยมาแรก ตอนแรกโครงการมันมีปลา
โครงการ
นี่เจปลาดุกใครปล่อยรู้ไหม
นิลอยู่ แล้ว
ปื้มอยู่ด้านหลังปื้มอ่ะ
ตอนตอนหลังแบบคนก็
นั่นไง
ชาวบ้านก็ซื้อมาปล่อยที่
ซื้ออะไรมาด้วย
ลองเตะเตะเตะมัน
ปล่อยโก
ปลื้มด้วยซื้อมาปล่อย
ลงสระหน่อยใช่ไหม
พวกปลากีบาง
ฮะ
แล้วปล่อยพอปล่อยปล่อยเยอะขึ้นมันก็ออกลูกหลานอะไร
มันก็ออกลูกออกหลาน
เต็มไปหมดเลยที่เขามาเอาไปสองรอบแล้ว
โอ๊ยปัง โอ๊ยปัง
อ๋อ
พอเยอะจัดใช่ไหมปลามันตายแน่น
ปังปังปังดู
เขาก็เอาตัดตายมาขึ้นเลย
ปลาไปกินหมด
โลนเนี่ย
น่าเห็นไหมเห็นไหม
ไม่รู้เขาไปไหนนะจะเอาไปใส่แทงไป
กินเลยดิ
เห็นไหมเห็นตัวอยู่ตัวใหญ่ไหมเห็นไหม
แทงไปเลย
เห็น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 
เห็นเห็นน่ะ น่ะมันกินไม่ค่อยเป็นตัวใหญ่นี่ค่ะตัวใหญ่แต่ของพี่อะ
มองมาเห็น
ใช่ใหญ่ในตัวเหรอวะ
แต่สมองไม่ใหญ่
ขอหน่อยค่ะ
โอ้
เบิ้มตกลงมันปลาหรือช้างวะน่ะ
ไม่รู้ แต่เพิ่งให้เกือบจะเกือบหมดแล้วเนี่ย
อ่าพ่อพ่ออ่ะใกล้ๆหน่อย
โอ้ดูนะ
ใกล้ๆเออ
โอ้มาอาปางดูนะ
ปังปังดูนี่ ดู
โอ้ปลานิลได้กินอยู่ข้างนอกเพิ่มโยนไปข้างนอกนะปลานิลโยนนอกปลานิลหน่อย
ไปไง
ฟังหมดลายเด้
ปังปังขอขึ้นหน่อยขอ
พอแล้วปื้ม ค่อยๆเดี๋ยวค่อยๆเดี๋ยวหมดหมดนะ
ขอขอ อ่ะปังปัง
โอ้
โอ้โหโอ้โห ตัวนั้น โอ้โหสองตัวนั้น
เวลาช่างมันให้มันหมดไปเลย
โอ้โหสามตัวสามตัวทำไมมันใหญ่จัง
โอเคนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยนู่นเอาไปใกล้ๆเด็กนู่น
พี่ปื้มไปไกลๆดิไปไกลๆเหมือนโรยเกลือนั่นแหละเองอ่ะ
เอาออกไปเอามา
อันนี้มันเชฟเกลือตลอดเลยเนี่ย
มันอยู่ในหัว หัวเสา
นกของเอง
พอแล้วพอแล้วปอมปอม
ค่ะ
ซ้อมเอง
ระวังระวัง
ได้กินไหมอ่ะ
ปอมปอมปัน
อุ้ยกินกิน
เฮ้ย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 มันกินใบไม้แห้งด้วยเหรอ
ว้ายปังอ่ะเต็มไปหมดเลยนะ
มันกินอะไรอ่ะเปิ้ม
มันกินใบไม้แห้ง
โอ้ยเปิ้มอย่าไปหลอก
จริงจริงๆมันไม่เป็นไรเลยอ่ะ
ปังเอาอะไรให้ปลากินอ่ะ
ไม้กินนะ
ปลากินอะไรคะ
ใบไม้
ปลากินใบไม้ได้ด้วยเหรอ
มึงนะ
หรือว่ามันปลานิลมันกินพืชเหรอ
ไม้เนี่ยพ่อครับ
ปื้มรู้ไหมปลานิลน่ะ มันกินพืช
แสดงว่านี้พวกกำลังให้อาหารมันอยู่เลย
มันกินพวกผักบุ้งพวกอะไรพวกนู้นน่ะ
ไม่ใช่ใบไม้
ไม่ใช่
ใบพวกนี้มันกินไหม
อุ้ย ไม่ มันต้องให้มันกินผักบุ้ง
ระวังตกลูก
มันไม่ใช่ใบนี้ ใบนี้มันกินได้เหรอ
มั้งนะ
ไปขึ้นรถขึ้นรถ
ลูกไม่สนหรอก
ขึ้นรถฟังไปขึ้นรถลูกเออไปขึ้นรถ
โอเค